สวัสดีครับ วันนี้พ่อไหวก็มาอยู่ที่รอยพระบาทบัวเงินนะครับ ที่ บ้าน ดงมะกรูดกับบ้านดงมะกรูด บ้านดงมะกรูดนะครับ พ่อไหวก็มาถึงแล้วก็ ทำ กราบไหว้กราบบูชาแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อไหวมาก็จุดธูปเทียน กราบไหว้บูชา รอยพระพุทธบาทบัวเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ มีผู้ที่มาจุดธูปรอเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ตาม ที่เคยมาเห็นธูปอยู่ มีคนมาจุดแล้วพ่อไหวก็ จะเอาธูปที่เขาจุดให้นะครับจะไม่จุดอีก เป็นธูปเสี่ยงทายครับ กราบไหว้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพ่อไหวพาเดินดูครับ เดินดูรอบๆก็ได้นะครับเนาะ ไปดูที่ ผู้ที่มีโชคดีนะครับเขาเอาเครื่องมาเซ่นไหว้นะครับ เครื่องมาเซ่นไหว้พระพุทธบาทบัวเงินนะ เนี่ยครับคงจะไปไม่นานนะครับพอเสร็จแล้วก็คงจะไปนะครับ ผู้โชคดีนะครับผู้โชค ดีมา เอาของมาเซ่นไหว้นะครับแล้วก็ จะมี ผลไม้นะผลไม้3อย่าง4อย่างพวกพวงมาลัยนี่ดอกไม้นี่คงจะมาไกลนะครับไม่ใช่มาใกล้นะ คงจะมาไกลอยู่ครับ ที่มาทำพิธีนะครับ ทำพิธีขอโชคลาภจุดธูปได้นะฮะพองวดก่อนนี้ก็เขามาจุดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพ่อจะให้ดูนะครับแบงค์20นะครับแบงค์20ที่เขามาลงหลายแบงค์กันครับ มาลงหลายแบงค์เหมือนกันแต่จะเอาแบงค์ที่ กลางออกนะครับที่กลางออกนี่ กลางออกนี่ครับ เลขที่กลางออกนี้ก็มี แบงค์20เลขท้าย038นะครับ เลขแบงค์20ตัวมาเริ่มแล้วครับ แต่เลขท้ายมัน038นะครับเลขท้าย038ครับ แต่20ตัวมาเริ่มนะครับ รัฐบาลไทยใช้ได้ตามกฎหมายนะครับ <laughs> ใช้ได้ตามกฎหมาย038แบงค์20นะครับ ที่เขามาลงเอาไว้ เหมือนเดิมครับไม่เหมือนเดิม ส่วนแบงค์นี้ มีเลขอะไร136อ่ะแบงค์20แบงค์นี้มี136นะครับ อันนั้นเป็น038 136นะ แล้วก็ มี เอาไว้เหมือนเดิมครับเข้ามายังไงก็ไว้อย่างนั้นนะครับ ไว้เหมือนเดิม มีเหรียญมีอะไรหลายอย่างครับมีคนเอาเงินเอาอะไรมาวางไว้ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็ มะพร้าวนี่ พ่อไหวก็ไม่ได้สังเกตดูมะพร้าวนะครับว่าสังเกตดูนะครับว่าเห็นตัวเลขไหม ที่เขาตัดเขาผ่านะครับ แล้วก็กล้วยนะครับกล้วยที่เขามาทำมาถวายนะครับ รู้สึกว่าเห็นอะไรไหมครับ คงไม่มีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปดูเลขธูปครับ เลขธูปที่ ผู้ที่โชคดีเขามาขอนะครับเขาก็มาจุดธูปเอาไว้เหมือนเดิมครับเป็นปกติ เหมือนเดิมที่คนมาขอนะครับ ครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับ พ่อไหวมา จะมีคนมาจุดธูปอย่างนี้ตลอดนะครับ แต่ว่าคนคงจะเป็นผู้ที่โชคดีนะครับที่มาจุดธูปเอาไว้นะครับ และงวดนี้ ได้2ตัวครับงวดก่อนนี้ได้058ซึ่งมันก็ออก9559นะครับเนาะ งวดต่อไปงวดก่อนๆนี้ไม่รู้ว่าพวกไปก็จำไม่ได้แต่มันก็ออกตรงๆครับได้19 19ใช่ครับ19ได้ และงวดก่อนอีกก็ได้อะไร งวดก่อนนี้ได้189ซึ่งมันก็ออก1998นะครับ199 1991นะครับแล้วงวดนี้ได้2ตัวครับ2ตัว32นะครับ32นี่ฮะ ครับ ครับ ครับเห็นชัดนะครับ เลข32ครับ เป็นผู้ที่โชคดีนะครับที่มาขอก่อนหน้าพ่อไหวจะมานะครับพ่อไหวไม่ได้จุดนะครับพ่อไหวแต่ ที่จริงแล้วพ่อไหวก็เตรียมธูปมา เอาไว้เหมือนกันครับเตรียมมาจุดเผื่อว่าไม่มีใครจุดพ่อไหวก็จะได้จุดแต่ว่าถ้ามีคนจุดอยู่แล้วพ่อไหวก็ไม่ได้จุดนะครับก็จะเอาตามที่มีคนจุดเอาไว้รอเลยนะฮะ มีคนจุดเอาไว้รอเลยพ่อไหวก็จะเอาตามนี้เลยครับ เอาตามที่เขาจุดรอนะครับแต่ว่า เลข3นี่นะครับเลข3นี่มันเป็นได้2อย่างครับเนาะบางคนก็ว่า3กับ8มันเหมือนกันนะ3กับ8เหมือนกันแต่ว่าพอไหวว่าเห็น3มันก็เหมือน3มันแหละ นะ มันจะเป็น8ได้ยังไง <laughs> แต่มันบางทีมันก็เป็นอย่างนั้นได้นะเหมือนกันนะครับ ก็บางคนก็ซื้อไปอีกอย่างหนึ่งเนาะพอไหวก็เห็นยังไงก็บอกไปตามอย่างนั้นนะครับพูดไปตามความจริงที่เราเห็น จะไม่แปลตัวเลขออกเป็นหลายอย่างนะครับแต่ว่าถ้าคนชอบก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคนชอบก็เอาไปแล้วแต่ครับแล้วแต่ตามใจที่ผู้ชอบนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงทายดูนะครับงวดนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเพราะไว้ทำให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค มันขึ้นอยู่กับโชคกับวาสนา แต่ละคนละคนพ่อไหวขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนนะครับ ถ้าคนที่เข้ามาดูคลิปของพ่อไหวแล้วก็กดไลค์กดแชร์พ่อไหวหน่อยนะครับกดติดตามพ่อไหวด้วยนะครับที่ผู้ที่มาใหม่นะครับให้มีคนติดตามมาเยอะ มีคนกดไลค์กดแชร์เยอะๆจะมีโชคมีลาภจะได้โชคลาภพ่อไหวจะเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคน ที่เข้ามาชมคลิปพ่อไหวนะครับ จะเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนแล้วก็จะได้โชคได้ลาภไปด้วยกันเนาะครับเนาะ ได้ตัวเลขมาแล้วครับเนาะ32แล้วก็เลข หมายเลขธนบัตรก็ 38นะครับ038แล้วก็ อีกใบหนึ่งก็136นะครับเนาะแบงค์20ครับแบงค์20มี2ใบครับ2ใบก็40นะครับ <laughs> 2ใบก็40นะครับเนาะ <laughs> ตัวเลข แล้วแต่ใครจะคิดเดี๋ยวมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเนาะเดี๋ยวชมบรรยากาศครับชมบรรยากาศ ที่ ตามรอบๆนะครับรอบทิศทาง เขตนะครับเป็นพลานหินนะครับเป็นพลานหิน เป็นพลานหินแล้วก็เป็นป่า รู้สึกว่าป่าอันนี้จะเป็น พ่อไหวก็ไม่ทราบว่าเป็นป่าอะไรนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันก็เคยอยู่เหมือนกันครับเคยเข้าไปอยู่ เป็นเพิงที่ ดูแล้วก็ เป็นรอยพระบาทบัวเงินนะครับรอยพระพุทธบาทบัวเงินรอยพระบาทบัวเงินไม่ใช่พุทธนะ พระบาทบัวเงินครับ ที่มี แต่พอไหวมาทุกงวดนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็เข้าทุกงวดเลยนะครับรอยพระบาทเนี่ยแต่โชคพ่อไหวก็ จะได้เป็นแค่สะพานบุญให้กับทุกๆคนนะครับจะมีสะพานบุญแค่นั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับให้โชคและได้ลาภนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ